สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น Work from Home ครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 27 มิถุนายน 2565 อยู่กับเรา 3 คนนะครับ ผมขวัญและมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับผมวันนี้หัวข้อที่จะมาพูดคุยกันนะครับ ก็โอ้โหในช่วงวัน 2 วันที่ผ่านมานะข่าวของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับกระพืออย่างหนักเลยนะเรื่องของการย้ายทีมนะครับมีถูกจับไปเชื่อมโยงกับบาเยิร์นมิวนิกตกเป็นข่าวกับเชลซีด้วยนะเกี่ยวกับ
ครับ อืม
อนาคตวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโรนัลโดเนี่ยนะซัมเมอร์นี้เขาจะยังอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปหรือเปล่านะจากข้อมูลของสื่อสกายสปอร์ตเป็นบทวิเคราะห์ที่น่าติดตามมากๆนะครับแต่ว่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับเริ่มจากนี่นะครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับผมมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับเดี๋ยวนี้ผมรับหน้าที่ดื่มเอง
อืม ขอคำว่าโรนัลโดโฮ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 
โรนัลโด นี่ต้องมีลูกคอด้วย
อัน
นะครับ
นี้เพิ่มนะ
แล้วก็ ฝาก KBank ครับจากธนาคารกสิกรไทยด้วยนะครับบริการด้านการเงินครับให้นึกถึงกสิกรนะแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป
ครับ
K-Pass ครับมาใช้งานกันนะครับก็สามารถเปิดบัญชีผ่านแอปได้โดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยครับผม
อืม ครับ เริ่มเลยครับโค้ชแอค
ครับผม ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องพูดเผื่อก่อน แต่เชื่อว่าแฟนแมนยูที่มาดูส่วนใหญ่น่าจะรู้อยู่แล้ว แต่เราต้องเผื่อแฟนทีมอื่นด้วยนะครับว่าในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยข่าวโรนัลโดกับเรื่องราวของอนาคตเนี่ยมันเหมือนมีการเริ่มแพร่งพรายออกมามากยิ่งขึ้นนะครับ โดยตามแหล่งข่าวหลายๆแหล่งเนี่ยก็บอกว่าโรนัลโดเริ่มแอบมีความคิดนะครับที่ต้องการย้ายออกจากแมนยูเหมือนกันนะ เพราะว่าใจลึกๆก็อยากเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ แล้วก็มีการให้จอร์จเมนเดสไปพูดคุยกับทั้งบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็กับเชลซีในเบื้องต้นแล้วนะครับ ส่วนกระแสฟังข่าวของแมนยูเองนะครับ
อืม
ตอนนี้ พวกเขาก็แจ้งกลับกับโรนัลโดกลับมาแล้วว่า เฮ้ย คุณไม่ได้มีไว้ขายนะ เราจะไม่ขายคุณ ดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในมหากาพย์นิดๆก็ได้ อาจจะต้องแฟนแมนยูอาจจะต้องลุ้นอีกนิดนึงว่ามันจะมีอะไรมาพลิกโผก่อนที่จะปิดตลาดหรือไม่นะครับ ตอนนี้นักเตะเหลือสัญญากับทางแมนยูไนเต็ด1ปีเท่านั้น และนี่ก็คือหัวข้อที่เราจะมาวิเคราะห์กันในวันนี้นะครับว่าโรนัลโดมีโอกาสย้ายออกหรือว่าอยู่ต่อมากกว่ากันนะครับ
อืม
โดยอ้างอิงบทวิเคราะห์แล้วก็ข้อมูลจากทาง Sky Sport ด้วยครับ
ครับ
ครับ ทีนี้เริ่มต้นนะครับลองมาดูในมุมของนักเตะกันก่อนในตัวของโรนัลโดอย่างที่เราขนานนามเขานะนี่คือมิสเตอร์แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับไม่ว่าจะผลงานต่างๆการคว้าแชมป์นะการเป็นดาวซัลโวในถ้วยใหญ่ของยุโรปนะครับนั่นก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็อาจจะมีมุมที่เจ้าตัวเนี่ยอยากจะไปเล่นในถ้วยใหญ่ของยุโรปจริงๆนะเพราะว่าฤดูกาลต่อไปเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเริ่มต้นเล่นในศึกยูโรปาลีกนะครับ เป็นการเปิดเผยจากเปโดเซปูเวดาครับเป็นนักข่าวสายโปรตุเกสนะได้ให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตเขาบอกว่าโรนัลโดเนี่ยมีการพูดคุยกับเอเย่นจอร์จเมนเดสเป็นการส่วนตัวโดยบอกว่าให้ช่วยลองหา option อื่นๆให้กับตัวเขาได้ไหมเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะเล่นให้กับทีมที่ได้ลุ้นแชมป์ใน UCL ซึ่งก็มีการไปพูดคุยกับบาเยิร์นมาแล้วแต่ว่าฝั่งบาเยิร์นเนี่ยก็ไม่ได้สนใจโรนัลโดนะครับมองไปที่เรื่องของปัจจัยเรื่องอายุแล้วก็ค่าเหนื่อยที่ค่อนข้างสูงเกินไปไม่ได้ตรงสเปคของบาเยิร์น เหตุนี้เนี่ยเราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์กันครับว่าตัวเลือกอื่นที่พอจะเป็นไปได้ในมุมของโรนัลโดมีทีมไหนบ้าง ในอังกฤษเนี่ยก็น่าจะมีแค่เชลซีครับที่มีลุ้นเพราะว่าเจ้าของใหม่อย่างท็อดโบลี่ครับมีการพูดคุยกับทางฝั่งตัวแทนนักเตะไปแล้วส่วนทีมอื่นๆในอังกฤษเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นลิเวอร์พูลแมนซิตี้เป็นคู่แข่งโดยตรงครับแถมฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไปได้นูนเยสซิตี้ไปเอาฮาแลนด์มาแล้วในตำแหน่งศูนย์หน้าส่วนเปแอสเชนะครับตรงจุดนี้เนี่ยโปรเจกต์ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับการดึงโรนัลโดไปดังนั้นโอกาสย้ายเนี่ยก็เล็กๆนะยังไม่ได้ถึงขั้นปิดประตูแต่แมนยูเนี่ยก็ออกมาแสดงจุดยืนว่าเขาไม่ต้องการจะขายโรนัลโดนะแต่ว่าเหมือนกับฝั่งของเจ้าตัวเนี่ยพยายามจะผลักดันดีลนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าตัวเลือกที่พอจะเป็นไปได้จริงๆเนี่ยมันมีแค่ไม่กี่ทีมเท่านั้นเอง
อืม อืม
จริงฮะ
ครับ
ครับ อันนี้คือในมุมที่ว่าถ้าจะมีเหตุผลไหนให้โรนัลโดอยากย้าย ก็คงเป็นเรื่องของ UCL ซึ่งเป็นประเด็นหลักเลยเหมือนที่ขวัญบอกว่าเขาคือมิสเตอร์ UCL แต่ว่าทีนี้ครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ว่าจะไปทีมไหนเนี่ย เราไปดูมุมที่มีโอกาสอยู่ต่อกันบ้างนะครับ สกายสปอร์ตบอกว่า
อ่า
เฮ้ย ไอโอกาสอยู่ต่อมันก็มีหลายเหตุผลเหมือนกันนะครับ เริ่มจากอันแรกเลยครับ เขาบอกว่าโรนัลโดแล้วก็เทนฮากเนี่ยเป็นของกันและกัน นี่นะฮะถ้าเราย้อนกลับไปดูบทสัมภาษณ์ครับของเทนฮากแล้วก็โรนัลโดจะเห็นว่าเขาทั้งคู่มีมุม happy นะครับที่จะได้ร่วมงานกันเทนฮากเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าแน่นอนครับโรนัลโดจะอยู่ในโปรเจกต์การคุมทีมของเขาแล้วก็โรนัลโดจะยิงประตูให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างมากมายส่วนโดเองเนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์ชื่นชมเทนฮากครับบอกว่า ผมรู้ดีว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับ Ajax นะฮะ เคยเห็นทางเทนฮากทำทีมมาก่อน แล้วก็เป็นโค้ชที่มีประสบการณ์เลย
อืม
แต่เราต้องให้เวลาเขานะ ให้เขาได้มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในทีม เราทุกคนต่างตื่นเต้น แล้วผมก็หวังว่าเขาจะพาเราไปถึงแชมป์ในปีหน้า ผมยังแฮปปี้ดีกับทีมนะครับ ดังนั้นแม้มุมลึกๆ โรนัลโดอาจจะพยายามให้เอเย่นลองคุยกับทีมอื่นอยู่บ้าง แต่ถ้าอยู่ต่อก็เป็นออปชันที่เขาพร้อมน้อมรับตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วยครับ
อืม
อืม
ครับผม คือ ตรงจุดเรื่องของโค้ชอย่างเทนฮากโอเคว่าเทนฮากเนี่ยเป็นโค้ชฝีมือดีนะแล้วก็
ครับ
แต่ผมมองว่าสองคนมันไม่มีแบบ สายสัมพันธ์ ซึ่งกันและกันมาก่อนนะเข้าใจป่ะคือเขาอาจจะแบบโอเคเขาต้องการซึ่งกันและกันแต่ว่าความที่
ครับ
คือเรามักจะพูดถึงแบบความเขาเรียกว่าอะไรวะผมก็ใช้คำไม่ถูก
เคมี
ความเคยเคมีร่วมกันหรือการแบบเคยผ่านงานด้วยกันมาก่อนอันเนี้ยผมว่าอาจจะหยิบยกขึ้นมาได้แต่ว่าคือถ้าเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของเทนฮากมันเป็นสิ่งที่เข้าใจได้อยู่แล้วเพราะว่านักเตะอย่างโรนัลโดผมว่าไม่ว่าจะเป็นโค้ชคนไหนอ่ะเขาก็ยังคงต้องการอยากจะให้โรนัลโดอยู่ในทีมแหละเพราะว่าเราได้เห็นประสิทธิภาพขนาดฤดูกาลก่อนนะแมนยูที่ว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เขายังยิงประตูเป็นดาวซัลโวให้กับสโมสรได้เลย
อืม
นะคือ
อือฮึ
ครับ
เขาก็พูดในทำนองนี้อยู่แล้วอะแต่ว่า ในเบื้องลึกเบื้องหลังเราก็ไม่รู้ไงว่าโรนัลโดจะมองเทนฮากยังไง
อืม
นะครับอ่ะมาดูเหตุผลข้อที่2ครับที่มีมุมที่เอ้ยจริงๆโรนัลโดก็มีอยู่ในแผนของเทนฮากจริงๆสามารถเล่นในระบบของเทนฮากได้สกายสปอร์ตก็เชื่อแบบนั้นนะครับ การอยู่ในทีมของเทนฮากเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะไม่เข้าระบบอะไรแบบนั้นเพราะว่าเรื่องของการจบสกอร์อันนี้คือสิ่งที่การันตีได้แต่เทนฮากเนี่ยมีระบบการเล่นที่ใช้ทั้ง 4-2-3-1 แล้วก็ 4-3-3 นะครับเขายกตัวอย่างในซีซั่น
อืม
2018-19 เนี่ยที่ปีนั้นอาแจ็กซ์ถ้าจำกันได้โอ้โหไปถึงรอบลึกๆแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับตอนนั้นใช้ดูซานทาดิชยืนเป็นตัวข้างหน้าแบบนี้ฮะแล้วก็มีซีเยกเนเรสแล้วก็ฟันเดอร์เบกเป็นตัวที่ยืนด้านหลังนะครับริมเส้นเพลย์เมเกอร์นะครับทั้งสองฝั่ง ก็ ในบทบาทที่ตอนนั้นซีเยกได้เล่นเนี่ยขออภัยทาดิชได้เล่นเนี่ยเป็นบทบาทที่สกายเขาบอกว่าเล่น
ครับ
link up กับเพื่อนด้วยนะเป็นตัวที่อิสระเป็นตัวรุกอิสระที่ลงมา link up กับเพื่อนได้ทุกคนเลยเขาบอกโรนัลโดจริงๆก็เล่นแบบนั้นได้ไม่ใช่ว่าจะรอจบในกรอบอย่างเดียวมา link up ก่อนแล้วค่อยเติมขึ้นไปยิงก็ได้ นะเขาก็เลยมองว่าสไตล์ไม่น่าจะแบบมีปัญหาอะไรแล้วก็ถ้าเราลองมานึกภาพอ่ะลองมาภาพต่อมาฮะอันนี้คือ line up ที่คาดของแมนยูนะ ซึ่งมันก็จะมีนักเตะบางคนที่จริงๆก็ยังไม่มาหรอก อย่างเดยองเนี่ยแต่เดยองก็ใกล้แล้ว
อืม
แต่ว่าอย่างเช่นทิมเบอร์เงี้ย อาจจะยังไม่มานะ อันนี้ก็เป็นแบบให้ดูคร่าวๆว่าโรนัลโดก็อยู่ในแผนของเทนฮากได้ดีเหมือนกันนะ อย่างอันนี้ใช้เป็นโรนัลโด
ครับ
แรดฟอร์ดซานโช
<clears throat>
แต่ว่าถ้าซื้อปีกขวาคนใหม่มาก็เอาซานโชมาเล่นซ้าย แล้วก็ปีกขวาก็เอามาแทนตรงแรดฟอร์ด อะไรก็ว่ากันไป หรือจริงๆถ้าเป็นเซตนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะฮะ แล้วก็ตรงกลางใช้เป็นฟานเดอร์เบก เดยอง บรูโน่ แฟร์นันด์ส ส่วนอีกแผนนึงเนี่ย 4-2-3-1 อันนี้จะคล้ายกับ อาแจ็กซ์ 2018-19 เห็นไหม แต่อันนี้เขาใส่เป็นแอนโทนีมานะ โอ้โห
อืม
แต่ตรงกลางเนี่ยไม่มีกลางรับเลยนะเนี่ย จะใช้เอริกเซนกับเดยองนี่ โอ้โห กลัวจะรั่วไปหน่อยหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูนะฮะ แต่ว่าให้นี้ให้เห็นภาพว่าแนวรุกถ้าเป็นอย่างเงี้ย มันก็ดูโหดนะ
คือถ้าว่ากันตามที่สื่อเขาบอกมาไอ้ตรงบทบาทที่โรนัลโดจะเล่นคล้ายๆดูซานทาดิชจริงๆปีนั้นผมตามดูอาแจกบ่อยคือทาดิชปีนั้นน่ะเล่นเป็น false nine เลยนะก็คือแบบแม่งลงมาล้วงเป็นทาดิชร่างที่แบบผมไม่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันเก่งขนาดนี้ว่ะเพราะตอนอยู่เซาท์แฮมป์ตันก็แบบกองกลางก็ไม่ได้แบบหวือหวามากใช่ไหมแต่ไปอยู่อาแจ
นะ
อืม
กเล่นดีจริงๆกับโรนัลโดเนี่ยคนอาจจะบอกว่าเขาอายุเยอะ37เป็นสไตล์รอจบแต่ว่า มันก็มีหลายๆนัดนะในซีซั่นที่ผ่านมาที่แบบโดก็ลงมาล้วงเอาบอลเอาอย่างเช่น
อืม
ที่ผมจำได้มากที่สุดก็คือตอนเจอกับเชลซี เลข 2ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเสมอกันวันนั้นโรนัลโดแม่งโอ้โหเล่นแบบลงมาล้วงเอาบอลวิ่งลงวิ่งไล่แบบนึกว่าไม่ใช่คนอายุ37เพราะฉะนั้นในแผนของเทนฮากที่เป็น
อืม
4-2-3-1 และยืนหน้าเป้าก็อย่ามองข้ามความลงตัวตรงนี้ไปด้วยนะครับโรนัลโดแกถึงจะอายุเยอะแต่ไม่ได้หมายความว่าจะปรับตัวเข้ากับแท็กติกโค้ชคนอื่นไม่ได้
ครับ เห็นด้วยโดยเฉพาะเรื่องอย่างยิ่งเรื่อง
อืม
Link Up Play นะครับ ผมว่าโรนัลโดเป็นคนที่เล่นเชื่อมกับเพื่อนดีนะ สมมุติถ้ามันมีคนที่เล่นรู้ใจกับเขาอะ
อืม
เขาสามารถจ่ายให้เพื่อนได้ด้วย
อ่ะใช่ใช่ใช่
เขาไม่ใช่ว่ายิงอย่างเดียวหรอกจริงๆแล้วอะนะฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
อืม ทีนี้เรื่องของประสบการณ์ครับตรงจุดนี้นี่แหละก็เป็น point สำคัญที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพยายามจะรั้งตัวโรนัลโดเอาไว้กับทีมอย่างสุดความสามารถเพราะว่าถ้าเกิดเราลองมองไปที่ภายในห้องแต่งตัวนะแมนยูเนี่ยทำการปล่อยผู้เล่นที่อายุเยอะหรือว่าเป็นพวก
ครับ
senior ภายในทีมออกไปหลายคนนะครับเนมันยา
อืม
มาติชเอดินสันคาวานี่ฮวนมาต้าปอป็อกบาเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยอำลาทีมไปทั้งหมดหรือว่าหมดสัญญากันไปหมดแล้วขณะที่
ครับ
มาร์ซิยาวครับอนาคตก็ยังไม่แน่นอนว่าจะเอายังไงกันต่อก็เลยทำให้แข้งมีประสบการณ์ในทีมมันเหลือไม่เยอะครับดังนั้นการรั้งตัวโรนัลโดเอาไว้เนี่ยก็ดูจะเป็นประโยชน์ในห้องแต่งตัวแข้งที่ซื้อมาครับไม่ว่าจะเป็นพวกคนที่มีข่าวอย่างเดยองหรือว่าตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก็มองไปที่การวางแผนนะเซ็นในแบบที่อายุไม่ได้เยอะมากโรนัลโดเนี่ยก็น่าจะคอย สั่งสอนน้องๆภายในทีมได้นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งครับที่อาจจะต้องพยายามหน่อยเพื่อรั้งตัวเอาไว้เพราะบางทีเราอย่าไปมองในเรื่องของในสนามอย่างเดียวนะเรื่องนอกสนามเนี่ยมันก็มีส่วนสำคัญไม่แพ้เลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ครับเสียมันเป็นทั้งมุมที่เสียไปเยอะแล้วไม่ควรเสียไปอีกและไอ้ที่เสียไปอ่ะตัวเก่าๆทั้งนั้นเรื่องของประสบการณ์ในห้องแต่งตัวเพราะฉะนั้นการเก็บเอาไว้ยังไงมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ
อืม
อีกเหตุผลหนึ่งนะครับ Sky Sport บอกว่าเฮ้ยอย่ามองข้ามโอกาสที่โรนัลโดจะปล่อยกระแสข่าวเพื่อเป็นการกดดันให้แมนยูเสริมทัพนะ คือต้องไม่ลืมครับว่าแม้ในส่วนลึกโรนัลโดจะแอบแบบมองหาทางเลือกอื่นในการย้ายไปเล่น UCL แต่อีกมุมนึงก็คือเขาอาจจะเป็นการให้ข่าวกับทางจอร์จเมนเดสเอเย่นของเขาเพื่อไปคุยกับทีมอื่นเพื่อที่ว่าจะเป็นการกดดันแมนยูให้รีบเดินเครื่องในตลาดหนนี้บ้างเพราะว่าจนถึงวันนี้ 27 มิถุนายนเนี่ยก็ยังไม่ได้เซ็นสัญญากับใครต้องมีความมุ่งมั่นหน่อยนะครับไม่ใช่การอยู่เฉยๆเพราะถ้าเกิดมองดูคู่ต่อสู้เนี่ยอย่างซิตี้เขาได้เออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ลิเวอร์พูลได้ดาร์วินนูเยสสเปอร์อาร์เซนอลก็มีการซื้อที่ดีหลายคนเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นเช่นนี้แมนยูและถ้าเกิดแมนยูยังอยู่เงียบๆเนี่ยมันจะตามทีมอื่นไม่ทันดังนั้นการออกข่าวว่าเฮ้ยย้ายทีมอาจจะเป็นการกดดันแมนยูก็ได้และถ้าเกิดทีมไปปิดดีลพวกเฟรงกี้เดยองได้คริสเตียนเอริกเซนได้ปีกอย่างอันโตนี่ได้ก็อาจจะมีมุมให้โรนัลโด
อืม
happy แล้วก็อยากจะอยู่กับแมนยูต่อไปก็ได้ ซึ่ง
อืม
อืม
โดยส่วนตัวผมว่าไอเหตุผลข้อสุดท้ายน่าจะเป็นเหตุผลที่ชัดสุดนะ ผมยังรู้สึกว่า
อืม
น่าจะเป็นการกดดันทางต้นสังกัดแหละว่าแมนยูต้องทำอะไรบ้างแล้วเพราะว่าทันทีที่มีข่าวโรนัลโดจากสื่อโปรตุเกสออกมาเนี่ยแป๊บเดียวข่าวแมนยูกับเฟรงกี้เดยองคืบหน้าเลยนะกลายเป็นว่า
อืม
ใกล้จะบรรลุข้อตกลงกันได้แล้วด้วย
ครับ
เดินเกม เริ่มเป็นการเดินเกม กดดันสโมสรด้วยแล้วก็ตัวเองได้สอบถามทีมอื่นเล็กๆน้อยๆด้วยสอบถามเชลซีว่าเป็นยังไงบาเยิร์นเป็นยังไงได้ก็ได้ทราบมุมมองของแต่ละทีมด้วยอย่างบาเยิร์นเขาก็ไม่เอาไงบาเยิร์นเขามองว่าอายุเยอะกับค่าเหนื่อยแพง
เดิน ครับ
ส่วนเชลซีอะมุมมองฝั่งเชลซียังก็ไม่ได้มีอะไรออกมามากมายแค่คุยเบื้องต้นใช่ไหม พี่โบ๊ท
คือของเชลซีเนี่ยเดวิดออนสตีนเขาก็บอกว่าก็มีการพูดแต่ก็ไม่รู้ว่าเชลซีจริงจังขนาดไหนแล้วก็พวกกระแสในโซเชียลเขาก็บอกว่าจริงๆจอร์จเมนเดสเขาเป็นเอเย่นหลายคน
นั่นน่ะดิ
พวกราฟาเอลเลอานะ เป็นเอเย่นของพวกอาดามาตราโอเร่ ดานิเอลโพเดนส์เอ็ดนูรีวิงแบ็กซ้ายของวูฟพวกนี้ที่เคยมีข่าวกับเชลซีพวกนี้เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าคุยแค่โรนัลโดคนเดียวหรือเปล่า
อืม
อืม ครับมองข้ามไม่ได้นะคือผมว่ามันมีเหตุผลทุกแง่มุมที่มันสามารถคิดได้
จริง
นะทั้งเรื่องของการออกมากระตุ้นบอร์ดคืออันเนี้ยผมว่า บางทีนักเตะเขาอาจจะมองไปถึงประโยชน์ของทีมไงแล้วก็รู้สึกว่าบอร์ดของแมนยูอ่ะในช่วงที่ผ่านมามันยังแบบมีเครื่องหมายคำถามนะในเรื่องของการเดินตลาดโอเคว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคนการเจรจาเปลี่ยนแปลงคนพูดคุยแต่ผมว่า
ครับ อือฮึ อือฮึ
โรนัลโดเองก็ต้องการความชัดเจนว่าขุมกำลังของเขาเนี่ยนะเรื่องของโค้ชมันเปลี่ยนและมันมีความเปลี่ยนแปลงและแต่ว่าเขาจะสามารถกลับมาเพื่อลุ้นแชมป์ได้หรือเปล่าแล้วการเล่นยูโรปาลีก
อืม
ปีนึงเนี่ยถามว่ามันเสียหายในมุมมองของโรนัลโดไหมมันก็อาจจะมีมุมที่คิดได้ว่าเขาอาจจะอยากเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่าแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะจนไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าโอ้โหอยากจะแบบ กุลีกูจออยากจะย้ายหนีออกก็คงไม่นะผมว่าโรนัลโดก็คงอยู่ช่วยทีมได้แหละถ้าเกิดต้องลงไปเล่นในยูโรปาลีกจริงๆแต่ว่ามันก็ต้องมีความทะเยอทะยานมองไปถึงเรื่องของการคว้าแชมป์ได้แล้วถ้าทีมยังไม่ขยับอยู่จนถึงตอนนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ความกระหายในตัวของโรนัลโดมันก็ค่อยๆจางลงไปก็อาจจะต้องมีการกระทุ้งนิดนึงนะอันนี้เป็นประโยชน์กับทีมด้วยนะ
อืม อืม อืม
อืม
เดี๋ยวมาดูกันกระทุ้งแล้วได้ผลไหม แต่ถ้ากระทุ้งและนิ่งเนี่ย
คิดว่า
ผมว่าโรนัลโดจะกระทุ้งจนแตกเลยแหละแต่ว่าอันนี้กระทุ้งให้รู้ตัวก่อน
ถ้าให้วิเคราะห์ผมยังเชื่อว่าอยู่ต่อคือผมมองแบบนี้ว่า แมนยูมันคือทีมที่โรนัลโดรักถูกไหมครับเป็นทีมที่เขาเคยโด่งดังมาก่อนตั้งแต่สมัยแรกเลย
อืม จริง เขาพูดเลย
มันต่างกับยูเวนตุสไงคืออย่างยูเวนตุสเนี่ยมาขอย้ายช่วงท้ายๆตลาดแต่ก็ต้องมองว่าโรนัลโดกับยูเว่เรื่องของความสัมพันธ์มันไม่ได้แน่นแฟ้นเท่าแมนยูอ่ะเพราะฉะนั้นการที่โรนัลโดจะมาขอย้ายตอนท้ายตลาดผมว่ามันก็เกิดขึ้นได้อ่ะแต่กับแมนยูอ่ะผมรู้สึกว่าพอมันมีความว่าความผูกพันเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
ทีมที่เคยปลุกปั้นเขามาผมว่าถ้าโดคิดจะย้ายจริงๆอ่ะผมว่าเขาน่าจะแจ้งแมนยูตั้งแต่เนิ่นๆน่าจะแจ้งตั้งแต่ตอนเปิดตลาดใหม่ๆแล้วว่าเฮ้ย
อืม
ผมอยากเล่น UCL จริงๆว่ะมันเป็นเรื่องของแบรนด์เรื่องของการตลาดผมขอย้ายได้ไหมคือถ้าเกิดแจ้งตั้งแต่เนิ่นๆอ่ะแมนยูจะได้มีเวลาในการเตรียมตัวไปหาคนใหม่ เพราะถ้าเกิดว่าโรนัลโดอยากย้ายขึ้นมาจริงๆแล้วเพิ่งมาแจ้งตอนนี้ผมว่าแมนยูก็จะแบบ
ครับ
จะเอาใครมาแทนที่ดีวะแล้วผมเหมือนที่ผมบอกไปไงว่าผมว่าโรนัลโดรักแมนยูพอแล้วก็ถ้าเขาจะย้ายเขาคงบอกนานแล้ว
อืม อืม
ใช่
คิดเหมือนกันคิดว่าอยู่ต่อแหละ
ครับ
อืม
นะ
คิดว่าอยู่ต่อ คิดว่าน่าจะอยู่ต่อถ้าไม่มีอะไรแบบเซอร์ไพรส์แบบพลิกล็อกก็
ครับ
แต่
ผมว่าแมนยูก็ยังไม่ได้มีความคิดที่จะไปหากองหน้าแท
อืม
นในตัวของโรนัลโดด้วยเนี่ยถ้าเกิดว่า
แต่แต่ถ้า
ครับ
สมมตินะ
เซอร์ไพรส์
อันนี้ยกตัวอย่างสมมติ
อ่า
เป็นแมนยูที่ได้ตัวดาร์วินนูนเยสไม่ใช่ลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่าโอกาสที่โรนัลโดไปอ่ะสูงเลย
ใช่ ถึงได้บอกไงว่าถ้าเกิดโรนัลโดจะย้ายจริงๆแล้วแจ้งแมนยูตั้งแต่แรกๆอ่ะบางทีแมนยูอาจจะแบบยอมจ่ายเงินแพงกว่าลิเวอร์พูลด้วยเพื่อแย่งดาร์วินนูนเยสไงถูกไหม
อืม
อืม
แต่ตอนนี้มันก็ดูช้าไปแล้ว
นะ ครับแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็อย่างที่บอกผมว่า
ใช่
80-90% ผมเห็นด้วยกับพวกคุณว่าไม่ไปผมว่าโดอยู่ต่ออีกปีหนึ่งแต่
อือฮึ
10% ที่เผื่อไว้เนี่ยถ้ามันจะเกิดขึ้นผมยังมองไปที่เชลซีเหมือนกันนะกับการหากองหน้าอยู่อะ
ครับ อือฮึ
เพียงแค่ว่า
เอาไว้ล่ะเชลซีอ่ะ
ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้เป็นรูปธรรมที่เกิดการเจรจาขั้นลึกแต่ว่ามันก็คุยกันเล็กๆน้อยๆไปแล้วผมเชื่อแบบนั้นอะคุยบ้างผิวเผินแต่ถ้าสมมุติแบบ แมนยูไม่ยอมขยับอย่างที่โรนัลโดต้องการถ้าโรนัลโดแบบเดินเรื่องจริงๆ 10%ที่ว่ามันอาจจะไปเกิดกับเชลซีผมเดาแบบนั้นนะ
อืม
ถ้าได้ผมก็เอาแต่ผมแค่รู้สึกว่าถ้าโดเขาซีเรียสเบอร์7เชลซีอาจจะให้ไม่ได้ เพราะว่ามีเอ็นโกโลกองเต้อยู่
เอาเบอร์77ได้ไหม เบิ้ลไป
เอาเป็นเบอร์6บวกเบอร์6บวก1งี้ได้ไหม
เออ
อ่ะโอเคก็ต้องรอดูนะเพราะว่าตลาดซัมเมอร์นี่ยังอีกยาวไกลครับนะมันยังพอมีเวลาให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็อย่างที่เราทราบกันว่าฟุตบอลในทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอเราคุยกันว่าไม่ย้ายไม่ย้ายหรอก
ครับผม ถูกต้อง
สุดท้ายย้าย <laughs> ก็เป็น
มันคือการวิเคราะห์
เออ
มันคือตีเปอร์เซ็นต์เฉยๆเออ
นี่ไง เออนี่ตีเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว10%อาจจะ
ใช่ครับ ครับผม
น้อยหน่อยโอกาสย้าย
นี่คือทั้งหมดนะครับของเจาะประเด็นนะฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมผู้สนับสนุนของเรานะครับนี่น้ำแร่ธรรมชาติตาช้างครับผมคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะแล้วก็ธนาคารกสิกรไทยครับหรือว่า
ครับ
KBank นั่นเองอย่าลืมดาวน์โหลดแอป K Plus มาใช้งานกันได้นะครับแล้วก็เปิดบัญชีธนาคารผ่านแอปโดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยครับ ฝากกดไลค์
ครับ
อืม
ฝากกดให้กับพวกเราด้วยแล้วก็เจาะประเด็นนะครับกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้เรา3คนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบุย
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ